สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผม วัน ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะนะครับเข้าสู่เพจและก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW เด็กผีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดความรู้สึกเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เมื่อคืนก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆเอริกสันคาวานี่ของเราจะอยู่ต่อนะครับ แล้วก็เรามาติดตามสถานการณ์โควิด ของพรีเมียร์ลีกของเราครับ เมื่อไหร่ จะกลับคืนมาสู่ปกติ แล้วก็เมื่อไหร่จะกลับ มาเตะได้ปกติดีกว่านะครับ <coughs> ก่อนอื่นครับก่อนที่ทุกคนจะไป รับฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ช่องเล็กๆของเราให้ด้วยครับ ทางช่องทางของ Facebook ครับ LSW แฟนผีครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube LSW แฟนผีเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ เอดิสันคาวานี่ดีกว่า หลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเอดิสันคาวานี่นะครับว่าเฮ้ยเขา จะย้ายทีมในมกรามีทีมหลายทีมสนใจเลย โดยเฉพาะข่าวหนักๆในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับ กับทางบาร์เซโลนา แต่ถ้าว่าเอริกสันคาวานี่ของเราครับผม <coughs> มีใจ ที่จะอยู่กับทีมต่อนะครับผมเขาอยากจะอยู่กับทีมของเราต่อนะครับจนถึงจบซีซั่นนะครับ หลังจากจบซีซั่นไปแล้วค่อยพูดกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับว่า คาวานี่จะไปไหน แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจครับ เขายังไม่มีความคิดที่จะออกจากทีมของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แน่นอนคาวานี่อยู่ต่อแฟนผีอย่างผมดีใจแน่ๆ เพราะว่า คือถ้าเกิดว่าคาวานี่อยู่อ่ะ มันจะได้ในเรื่องของความเก๋าประสบการณ์ของคาวานี่ครับในบางเกมที่เขาอาจจะสามารถนะครับลงไปเปลี่ยนเกมได้ อย่างเช่นนัดใดที่คริสเตียโนโรนัลโดบาดเจ็บหรือคริสเตียโนโรนัลโดไม่ฟิตอย่างเงี้ยคาวานี่ก็สามารถลงไปเป็นตัวจริงของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถูกไหมครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นครับการที่เอริกสันคาวานี่อยู่ต่อผมเห็นเป็นผลดีอย่างมาก แล้วก็ผมดีใจครับ เพราะว่าเขาเก่ง ผมชอบเขา mentality เขาในการวางตัวเป็นนักเตะของเขา เขาคือ world class คนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาย้ายออกมกราเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าเฮ้ยแล้ว ตัวที่มัน world class ระดับเนี้ยในทีมของเรามันมีใครอีกบ้าง ที่วางตัวได้เหมือนกับเอดิสันคาวานี่ที่ทำผลงานได้อย่างคาวานี่ได้ที่ ทุ่มเทให้กับสโมสรหนึ่งได้เหมือนกับเอดิสันคาวานี่ผมยังมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคาวานี่อยู่ต่อแน่นอนครับแฟนผีอย่างผมดีใจแน่ๆสำหรับเอดิสันคาวานี่ครับ นี่คือความคิดของผม ผมได้เคยทำคลิปไปแล้ว ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูกลับไป รีดูก็ได้นะครับ คลิปที่ผมพูดถึงเอดิสันคาวานี่ว่าผมไม่อยากให้เขาออกจากทีมเพราะเขาทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะให้กับสโมสรของเรานะครับ ส่วนนะครับ เรามาเกาะติดสถานการณ์โควิด ของพรีเมียร์ของเราดีกว่าพรีเมียร์ลีกของเราครับ มันมีสถานการณ์ตรงเนี้ยเกิดขึ้นมาทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับได้เลื่อนมา2นัดแล้วนะ เกมเจอกับไบรตันเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดโดนเลื่อนครับเพราะว่า โควิดตัวใหม่นี่แหละมันระบาด ในกลุ่มของแฟนบอลในกลุ่มของ นักเตะนะครับพรีเมียร์ลีกอยู่นะตอนนี้ มีหลายสโมสรติดแล้วเลื่อนครับแล้วก็มีหลายสโมสรที่ติดแล้วไม่ได้เลื่อน อันเนี้ยนะครับผมคือทุกคนถกเถียงกันมากแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์หลายคนครับผมก็ถกเถียงเรื่องของเรื่องนี้กันเยอะนะครับว่าเฮ้ยแล้วมาตรการที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ จากประเทศอังกฤษนะครับที่จะทำให้สถานการณ์ตรงเนี้ยมันเบาบางลงอ่ะมันพอจะมีทางไหนได้ไหม ทุกคนคิดเหมือนกันแน่นอนครับผมก็คิดเหมือนกันว่ามันควรจะหยุดเตะอ่ะ พรีเมียร์มันควรจะหยุดไปก่อนนะช่วงนี้คือหยุดเตะไปก่อนจนกว่าสถานการณ์มันจะเบาบางมากกว่านี้จนกว่านักเตะจะไปฉีดวัคซีนหรือว่า กักตัวครบ14วันนู่นนี่นั่นอะไรก็ช่างหรือจนกว่า ทุกคนหายจากโควิด ค่อยกลับมาเตะนะครับพักไปสักเดือนมันไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมาก แต่นะครับผมพรีเมียร์เขาไม่ได้คิดเหมือนเราอ่ะเขาคิดไปถึงด้านของธุรกิจด้วย นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดหยุดเตะไปสปอนเซอร์ รายได้เข้าสโมสรนู่นนี่นั่นมันก็จะไม่มีถูกไหมอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความคิดไม่ผิดครับ ทุกคนคิดไม่ผิดแน่นอนนะครับแต่ว่าในสิ่งที่มันผิดนะครับที่ผมเห็นก็คือถ้าเกิดว่า มันไม่ได้หยุดเตะ มันไม่ได้หยุดเตะนะแล้วมันเตะแบบนี้ไปเรื่อยๆผมว่าสถานการณ์เรื่องของไวรัสโควิดนะครับในพรีเมียร์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะไม่มีหยุดมันจะเพิ่มขึ้นไปอีก คนติดเพิ่มขึ้นสตาร์โค้ชติดเพิ่มนักเตะติดเพิ่มแน่นอนถ้าเกิดว่าพรีเมียร์ไม่มีการพักก่อนสักประมาณ1เดือน เพราะอะไรเพราะว่าแน่นอนครับมันมีในเรื่องของ มันกำลังแพร่อยู่แล้วใช่ไหมไวรัสแล้วก็มีนักเตะบางคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน คือการเตะบอลอะมันต้องชิดตัวกันอยู่แล้ว คุณจะห้ามนักเตะเข้าปะทะกันเหรอ หรือคุณจะให้นักเตะใส่แมสลงไปเล่นมันไม่ได้นะครับหรือแฟนบอลนะครับผมที่เข้าไปเชียร์บางคนอาจจะติดแล้วไม่รู้เข้าไปดูบอลอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่ผู้เล่นทั้งสนามหรือแฟนคลับนะครับแฟนฟุตบอลนะครับทั้งหมดที่เข้าไปดูอาจจะติดจากเชื้อแค่คนเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงตลอดนะครับผมมันมีความเสี่ยงตลอดแล้วก็คุณเห็นใจนักเตะด้วยนะครับพรีเมียร์ก็คือ เขามีลูกมีเมียนักเตะเขาไปทำงานตรงนี้เขามีสิทธิ์เสี่ยงที่จะติดโควิด มันไม่ใช่เรื่องแค่ว่ากำไรไม่กำไรมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าหุ้นไม่หุ้นมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่า สปอนเซอร์ไม่เข้านู่นนี่นั่นรายได้ไม่เกิด แต่มันคือชีวิตคนน่ะ แต่มันคือชีวิตคนผมว่ามันควรจะหยุดเตะ อินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็พูดแบบนี้ครับ มันควรจะหยุดเตะไปก่อน ให้สถานการณ์มัน เบาบางกว่านี้ก่อนนะครับ ถึงจะกลับมาเตะได้ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะ แต่ล่าสุดครับเมื่อคืนนะครับผมแต่ล่าสุดเนาะเมื่อคืน 20 สโมสรนะครับได้ประชุมกันนะครับกับพรีเมียร์แล้วเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าเตะต่อ ปรากฏว่าเตะต่อ อันนี้คือ อะไร <laughs> ใครไหวก็เตะอย่างเงี้ย ใครไหวก็เตะ ใครไม่ไหวก็ไม่เตะ อย่างนี้แหละครับ ใครที่ ทีม ไม่ครบไม่ต้องลงเตะเลื่อนได้อะไรประมาณนี้ มันก็จะยิ่งไม่วุ่นวายไปกว่าเดิมหรอกครับ สู้คุณหยุดไปเลยเดือนหนึ่งอ่ะ ปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่ หยุดไปเลยเดือนธันวาทั้งเดือนเนี้ย Boxing Day คริสต์มาสนะครับผมปีใหม่หยุดเตะไปก่อน นู่นไปเตะอีกทีมกรากลางเดือนก็ได้ ให้สถานการณ์ตรงนี้มันคลืบคลายมัน ให้สถานการณ์มันเคลียร์ไปก่อนเกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง ฟอร์ม คือมันผลกระทบหลายอย่างเกี่ยวกับโควิด คือถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเลย ทีมกำลังลุ้นแชมป์อยู่ตรงเนี้ย สมมุติว่าเป็น ทีมหนึ่งกำลังลุ้นแชมป์อยู่นักเตะ top form นู่นนี่นั่นมากๆ แต่ว่านักเตะที่เขาใช้เป็นประจำอะติดโควิด แล้วเขาต้องใช้ผู้เล่นสำรองลง 11 ตัวพร้อมกับตัวสำรองที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้ แล้วจากที่เขาอยู่อันดับหนึ่ง แล้วเขาล่วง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 ลงไป ใครรับผิดชอบให้กับทีมเขาได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นพรีเมียร์มันผมว่ามันควรจะหยุดอ่ะมันไม่ควรจะเตะต่อเพราะว่ามันกระทบไปถึงทีมด้วย มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องสปอนเซอร์ มันไม่ใช่เรื่องแค่ว่ารายได้ แน่นอนทุกสโมสรมันมีโอกาสติดครับ แน่นอนครับทุกสโมสรมันมีโอกาสติดเนาะนะครับ นี่คือความคิดส่วนตัวนะครับ คิดเล่นๆเกี่ยวกับโควิด แต่ว่ามันก็ได้เนื้อหาสาระตรงที่ว่าหนึ่งเลย หยุดเถอะครับ <laughs> หยุดเถอะมันไม่ได้สาระอะไรละช่วงนี้หยุดเถอะโควิดยังไงมันก็ไม่ดี นะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีกฎออกมาใช่ไหมกฎว่า หนึ่งทีมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นครบ 13 คนรวมผู้รักษาประตูเป็น 14 ที่สามารถลงเล่นได้ก็ให้เตะ ก็ให้เตะ ผมไม่เห็นด้วย <laughs> ผมไม่เห็นด้วย ควรหยุดครับ ควรหยุดเลยนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมละกันนะครับ ผมใครที่ คิดเห็นเหมือนกันกับผมนะครับ ก็ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับของเรามี2ช่องทางนะ LSW แฟนผี นะครับ ทางช่องทาง แฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่องทางทาง YouTube ครับ LSW แฟนผีครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย